สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เพื่อนอีกคนหนึ่งชอบชอบกินกระเทียม เป็นมะเร็งอะนะกิน
ใคร
ก็ไปเมืองไทยเพื่อนอีกคนหนึ่ง
เหรอ
อืม เป็นมะเร็งแต่ว่าเขาเขารักษา
โอ้เก็บถอยหลังมาเพราะว่า ต้นมันใหญ่พี่ <laughs> ต้นมันใหญ่ เก็บกระเทียมยังกับดำนา ก้มเก็บเอาเก็บเอา แสนไปถึงไหนอะ
อยู่นั่นแหละ
<laughs> ไม่ขึ้นมาเอาต้นใหญ่
อยู่นั่นก็มีก็เยอะเหมือนกันใหญ่เหมือนกัน
เออเหรอ ตรงนี้เป็นเป็นจุ่มใหญ่ ดินมันสมบูรณ์กว่ากัน
มันมีหลายที่นะแสงก็ไม่ได้ไปเก็บตรงนี้
แสนเขารู้เขาเขาเก็บมาตั้งแต่ ตั้งแต่วัดยังไม่เปิดนู่น
อืม
เขารู้
ก็ไม่ได้เก็บตรงนี้
เฮ้ยเขาไม่เก็บตรงนี้เก็บตรงนู้น
ตรงใกล้บ้าน
อืม ใกล้บ้าน
อืมใกล้บ้าน นี่คือปีที่แล้วเนาะเรามายังไม่ <laughs> มาคุยเอา
เนาะโกยเอาเลยแหละขาวเลย
ก็ยังได้ตั้งเยอะเนาะ
ปีนี้ไม่ต้องโกย
ได้ตั้งเยอะ
อืมได้ตั้งเยอะ
อืม
กลับมาอีกทีนี้เป็นป่าเลย
<laughs>
โอ้ย <laughs> งามมาก งามมากงามมากงามจริงๆไม่ได้ไม่ใช่งามเล่นๆงามจริงๆ <laughs> งามจริงๆอีกหน่อยนี่โอ้โหพี่ ขึ้นเยอะกว่านี้อีก
ก็ถึงมันโตแล้วมันยิ่งหนา
ใช่ยิ่งโตก็ยิ่ง
แต่มันเล็กๆเล็กๆยังเยอะอยู่เลย
หนาตึ๊บ ใช่
แต่ดีนะโตไม่เท่ากันเนาะมันก็จะได้ขึ้นอีกใช่ไหมขึ้นมาเรื่อยๆอืม
ใช่เป็นรุ่นเนาะ
ถ้าโตเท่ากันแล้วก็โอ้ หมด ใช่ไหม
ใช่ ไอ้ที่ ต้นใหญ่ๆอ่ะ ลงลึกหน่อยต้นเล็กๆอ่ะมัน ลงยังไม่ลึกเพราะว่าเม็ดมันเพิ่งจะ ร่วง แล้วหัวมันยังไม่โตแล้วต้นมันก็เลย ยังไม่โตไปด้วย อืม งามงาม <laughs> มีเพื่อนมาเก็บอย่างนี้ค่อยยังชั่วหน่อย <laughs> เมื่อคราวที่แล้ว ให้พ่อบ้านมาด้วยพี่ปิยะ <laughs> แกมายืนเท้าเอวแล้วก็ถือกล้อง <laughs> ให้น่าสงสาร ดูท่าทางแกเลยอดขำไม่ได้ <laughs> อยากจะมาเป็นเพื่อน คงจะมาครั้งเดียวนั่นแหละเอ้ยแกล้งอยากมาเป็นงั้นแหละ
มาดูว่าเป็นยังไง
แกล้งอยากมาเป็นงั้นแหละมาเป็นเพื่อนอะ
มันอยู่ตรงไหน
แต่แกก็ไม่กิน
ไม่กินใช่ไหม
แต่ปีที่แล้วนี่เป็นทอดใส่ไข่กินอยู่นะ
เออทอดใส่ไข่ก็อร่อย
ใช่ใช่
ทำน้ำพริกทอด
แกกินอยู่ ทำ ทอดใส่ไข่กินอยู่แกบอกว่าอร่อย
อืม
แกบอกเพื่อนแกด้วยนะ
อืม
<laughs> แกบอกอร่อยกินกระเทียมป่า ไม่เคยกินแต่แรกไม่กิน แต่เห็ดนี่ยังไงก็ไม่กินขอซื้อดีกว่าอะไรเงี้ย
<laughs> กลัวตาย
<laughs> เห็ดมันมันเมา
<laughs> ฝรั่งกลัวตาย
แกบอกขอซื้อ
เห็ดที่กินก็กินแต่นั่นเห็ดเหลืองนั่นแหละ
อืม
สมัยก่อนนะ
เออ
ตำปูพี่กินแต่เห็ดเหลืองเห็ดอื่นเขาเดี๋ยวตายเขา <laughs> เดี๋ยวตายมันว่า
เออมันเมาได้
ไม่กล้ากิน
ใช่ ถ้ามันเมาแล้วมันตายได้อะ ที่ที่เขาถ่ายที่เขาลงมาก่อนนะที่เดนมาร์กอ่ะ แล้วก็สวีเดนอ่ะ
เออพวกเมืองอื่นนะมันหนาวมันไม่หนาวเท่านี้
โอ้มันขึ้นแต่วันทีนี้เพนเม้นเข้าไปเขาบอกว่ามันแก่หมดแล้วพี่
เออ ใช่ เมืองเขา
<laughs> เขาเก็บก่อน
เมืองเขาไม่ร้อนไงเมืองเขาไม่หนาวเหมือนเรา
เก็บก่อนก็แก่ก่อน ใช่
หิมะไม่เยอะ
ใช่ ถอดมาเนี่ย หิมะไม่เยอะมันก็ มันก็ขึ้นไวเพราะว่าเมืองเขามันมันไม่หนาว
อืม
เหมือนเมืองเรา เก็บไปด้วย เหยียบไปด้วยนะพี่ไม่เหยียบก็ไม่ได้เพราะมันเยอะเนาะ
อืมต้องพยายามไม่เหยียบ
สงสารมัน
มันก็ต้องเหยียบมันแหละมันไม่มีที่เดิน
ไม่มีที่เดินเพราะมันมันถี่จริงๆ ถี่มาก
มันก็ขึ้นอีกไม่เป็นไร
ใช่ มันจมดินอยู่นี่มันก็ขึ้นมาอีก พี่ใส่กางเกงเป็นกางเกง summer เลยนะ
ไม่หนาว
เออ กางเกงลอยๆละ summer ละ ถุงเท้าก็ไม่ใส่แล้วทิ้งละ <laughs> ไปวัดวันไหนพี่มัน
ไปก็ไปวันอาทิตย์แหละ
เออเพิ่นก็จะไปวันอาทิตย์
บวชยังไม่บวชเพราะว่างานเยอะก็ต้องค่อยๆทำ
เพิ่นก็ยังไม่บวชหรอกเพราะอยู่กับแก
ค่อยๆทำไป ค่อยๆทำความสะอาดบ้าน
ว่า แกก็เพิ่นก็จะไม่ไปบวชพักหนึ่งนั่นแหละพักนี้ก็จะงดงด
ขัดห้อง กระจก
การบวช
ปีหน้านั่นแหละถึงจะเอาจริง อยู่ขัดแล้วก็
ก็เพิ่นก็จะไปวัดไทยแล้ววัดใหญ่อ่ะ
อืม
ใช่ไหม แล้วก็ ตอนนี้ก็อยู่กับแกไปก่อนเราจะไปเที่ยวที่เพรกกับตูนกันนะ
เหรอ
จ้ะ
อืม
แล้วก็จะไปคริสตันสั้นจะไปนั่นก่อนที่เพิ่นจะไปวัดน่ะ
อืม อืม
แกบอกจะหาเวลาให้ ให้อยู่ด้วยกันก่อนก่อนที่จะไปวัดเพราะว่าเพิ่นไปนาน
อืม อืม
อยู่สามเดือน แต่เพิ่นก็ดีใจนะจะได้ไปวัดน่ะดีใจดีใจ เพราะว่าชาตินี้ทั้งชาติฝันมาตั้งนานแล้ว
โอเคทำเอาให้ได้
ใช่
แต่พูดถึงก็ ไม่ใช่จะเอาแต่ที่วัดอย่างเดียวอยู่ธรรมดาอยู่บ้านเราก็ทำ ต้องทำไม่งั้นมันเสื่อม
ใช่แต่เวลาตอนที่เป็นอยู่คนเดียวอ่ะเป็นปฏิบัติได้
เสื่อมนะ ใช่
เข้มงวดกว่านะพี่
อืม
พอ มีแฟนแล้วก็มันก็ไม่เหมือนกัน
ไม่มีเวลาเหมือนไปหาลูกตะกี้เนี่ยโอ้ย ไม่มีเวลา ช่วงจะนอนเราก็ง่วงใช่ไหม <laughs> ไม่ทำไม่เท่าไหร่
อืม อืม
ต้องฝึกเอาอยู่บ้านก็ต้องทำคือแบบไม่ทำมันก็เสื่อม กว่าจะนี่ได้อีก
อืมใช่
อืมไม่ได้พี่ทำงานพี่ก็ทำ อืม
พี่เก่งนะ
มันทำอะต้องทำเพราะว่าไอ้ของอย่างนี้มันต้องนี่อยู่ทุกวัน
แล้วก็โชคดีที่มีงานทำด้วยไม่ใช่อะไรหรอก บางคนเขาตกงานตกงานกัน หางานกันชุลมุน หางานนะหางานสมัยนี้มันหางานยากจะตายอยู่ยาก
โอ้ยต้องได้น็อตต้องไปสอบไปเสิร์ฟ
โอ้ใช่
ไหนพี่ไปสอบเดี๋ยวนี้พี่ก็ไม่ได้พี่ต้องไปเรียนใหม่
เออ แต่พี่ผ่านเขตแล้ว
ใช่แต่เขาไม่นี่หรอกไม่นี่มันนี่แล้วคนละรุ่น
เออ
ไม่ใช่เราได้งานมาเยอะนานแล้วไง แล้วจะไปสมัครงานอีกเขาก็ต้องเข้าเป็นเอาใบเหมือนแต่ที่อื่นเขาไม่เอานะ
อืม เริ่มต้นใหม่ใช่ไหม
ดามันเขาเอาที่อื่นเขาไม่เอานะ
เออ รู้ว่ารู้ไหมว่าใบขับขี่อ่ะเขาเปลี่ยนด้วยนะ
เป็นไง
เปลี่ยนเขาจะให้สอบใหม่ เขาตั้งอายุให้ใหม่เขาจะให้สอบใหม่
อ๋ออายุเท่าไหร่
เขาบอกว่าคนแก่ขับรถละเงะละงะ
<laughs> เริ่มแก่แล้วนะเนี่ย
เขาเขาเขาเริ่มเอาใบขับขี่คืนจากคนแก่แล้วเขาตั้งกำหนด
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่จำเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่ไม่รู้เป็นอ่านอยู่เป็นจำไม่ได้
เจ็ดสิบมั้ง
โอ้ยมันก็น่าจะได้ ยาวกว่านั้นอีกหรอก
ไม่ที่เขาให้ใหม่อ่ะให้ขอบใหม่น่ะ
ไม่รู้
มากกว่านั้นใช่ไหมพี่ก็ไม่รู้นะ
จะไม่ได้มากกว่านั้นนะเพิ่นว่า
อื โอ้ยเจ็ดสิบแล้วพี่ก็ไม่เอาแล้วนั่งรถบัสถูกกว่า
<laughs>
มีรถแพงออกออกเพนไม่ใช่นี่นะไปซ่อมไปซ่อมทีนะโอ้โห
เพลง
อึกเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ขนาดขนาดอืมคนขนาดแค่ service เฉยๆนะเจ็ดพันโอ้โห
ใช่ใช่
ไม่ไหวมันแพงอ่ะมันสะอึกเลย
ใช่ ไป service ก็ไปซ่อมตอนที่เพนอยู่กับแฟนน่ะนะหมื่นกว่าหมื่นกว่าทุกครั้งเลยนะ
เออซ่อมหมื่นกว่าหมื่นกว่ารถถ้ามีอายุแล้วหมื่นกว่าซ่อมอ่ะ
หมื่นกว่า ใช่
โอ้ยจน
เฉพาะซ่อม
พี่ก็ไม่เอาแล้วเดี๋ยวเจ็ดสิบเพราะว่าพี่นั่งรถบัสมันถูกกว่า
ใช่ คนอายุมากแล้วนั่งรถบัสมันจะถูกกว่าเพราะว่าเขาให้ให้ลด
อืม เกษียณแล้วไงมันได้ครึ่งราคา
ให้ส่วนลด ใช่ เพนเกษียณก่อนพี่เพนได้ครึ่งราคาแล้ว
ยังไม่เกษียณมั้งตอนนี้
<laughs> เอาก็ได้ที่ไงเพนได้รถ
ทริคแต่ว่าไม่ อ๋อได้แล้วเหรอ
ได้ไปนั่งรถ
อ๋อเขา
เกือบฟรีเลยแหละ
อ๋อเขาเขาเขาไอ้นี่เขาเขาไอ้นี่ใช่ไหมเขาเอ่อ
ใช่คนที่ทิกน่ะ
อะไร เขาอ่านเขาให้เป็นคดมาเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ถ้ายังไม่เกษียณก็ยังไม่ทันได้ใช่ไหมถึงจะอายุถึงจะอายุมาก
ยังไม่ได้
ใช่ไหม
นะฮะ
อ๋อพี่ก็งง
ต้องเขาให้ใบมาเองใบเขาจะให้มาเป็นน่ะได้กินเงินป่วยเขาก็เลยลดเป็นเงินเงินคนป่วย
อ๋อใช่ใช่ใช่ อืม
เขาก็เลยลดเหมือนคนคนเกษียณเลยอ่ะ
อืมอืมอืม
อันเดียวกันเลย หุ่นนู้นอ่ะพี่
อืม
หุ่นเนื้อน่ะเออ
อืม
นั่นแหละ
ดีไม่ต้องดิ้นรนอีก
ขึ้นไปเยี่ยมลูกนี่ก็ เอ่อขึ้นรถเมล์ไปกลับก็ถูก
<laughs>
นะ
แล้วพี่โอ้ยจะนั่งนี่ทำไมมานั่งซ่อมรถ เอ่อ control อีกแล้วไอ้เอ็นอันนั้น service อีกแล้วก็ซ่อมอีกโอ้โห
เนาะ
อึกสะอึกเลย
ใช่
จะเอาเงินที่ไหนไปอ่ะนักเกษียณแล้วมันได้น้อยอ่ะเพน
ใช่ใช่อันนี้เห็นด้วย
ก็ได้พอๆกับเพนได้ทุกวันเนี้ย
อืม
จะไปได้อะไรนักหนา
ใช่อันนี้รู้อยู่ เคยมีถ้าถ้าปลดเกษียณแล้วเนี่ยมันจะ มันจะเดินทางสะดวก
อืม
เพราะมันถูก ไปไหนมาไหนก็มีส่วนลดนั่งแท็กซี่ก็มีส่วนลด
เหรอ
เออ มีส่วนลดให้
แต่ถ้าตราบใดถ้ายังไม่เพนชูนไม่เอาเพนชูนเขาก็ก็ไม่ได้ใช่ไหม หรือยังไง
เออยังยัง
อ๋อ
ถ้าไม่ป่วยนะก็ต้องรอพังชูนอย่างเดียว
ไม่ถ้าถ้าสมมติว่าพี่ครบเพนชูนแล้วพี่ยังไม่เอาเพนชูนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ให้ใช่ไหม
ใช่ไหม ก็ไม่ได้
อ๋อเออพี่ก็คิดเหมือนกัน
เพราะทำงานร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่พี่มีรายได้อ่ะ
เออ ใช่
อืม เต็มตะกร้าแล้วนี่ท่าทางเออไม่เต็มหรอก อุ้ยกินใหม่ๆเนี่ย หวานนะ
กรอบ
มันใช่
ตาย กรอบกรอบ
ม้วนกินกับส้มตำอื
อืม
ม
น้ำพริก
น้ำพริกใช่
อืม
โอ้ยอร่อย
กรอบเนี่ยกำลังกรอบมาแหละ
เนี่ย ไปแล้วก็ไปทำกินเลยพี่นี่
อืม
หวานนะ
อืม
มันหวานรสชาติมันหวานมากเลยใหม่ๆนี่ เป็นเคยดองปีที่แล้วไม่ดองอีกแล้วมันเหนียว
โอ้เหม็น
ใช่กิน
ดองเหม็นเต็มบ้านเลย
กินสดสดแล้วก็เอาไปผัดไปลวกโอ้ยรสชาติสุดยอดหวาน
อืม แช่ก็ไม่แช่แล้วคราวเนี้ย
ออกหวานใช่
เอาพอกินแล้วก็
ใช่
มาเก็บใหม่
ใช่ วันอาทิตย์นะเพนจะเอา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 ผัดไอ้นี่เดี๋ยวเพนจะผัดไปวัดนะพี่นะ
อืม
ให้รู้เอาไว้
ผัดใช่ไหมผัดใส่ละ
<laughs> จะชนจะไม่ชนกันเพนจะ
ได้ไม่เป็นไร
เพนจะผัดใส่ก๋วยเตี๋ยว
เอาของใครกันอ่านี่ก่อน
ฮะ
ผัดใส่อะไร
เพนจะผัดใส่ซีอิ๊ว
ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
ก๋วยเตี๋ยว
อ่าแล้วพี่จะผัดใส่เห็ด
อ่าใช่ไหม
ตำน้ำพริกเออ
เออเพนจะผัดใส่เป็นเพนจะใส่เป็น
อืมคนละนี่อืม
เป็นก๋วยเตี๋ยวนะ
อืม
เออ แล้วก็เนี่ยใส่มาม่านะใส่ก๋วยเตี๋ยวนี่อู้อร่อย อุ้ยงามงาม ไหนอะน้องสาวอะ
ลุยอยู่ตรงโน้นเลยข้างล่าง
ลุยอยู่ข้างล่างยังไม่มาเลย
มันเยอะอยู่ข้างล่าง
<laughs> เออแต่มันเยอะมันเยอะเยอะจริงๆแหละ
ก็ไม่เกินกันเท่าไหร่โตไม่เกินกันเท่าไหร่
ที่ไหนมันก็เยอะ ใช่ใช่ แต่ข้างล่างมันใบมันใหญ่กว่าเอ้ยข้างบนนี่ก็ใบมันใหญ่กว่า
อืม
ไอ้น้องคนนั้นอ่ะ ที่มาเก็บเมื่อปีที่แล้วเนี่ยคุยตลก อยู่ไหนอ่ะไม่เห็น
อ๋อไอ้ลุงเหรอ
ชื่ออะไรนะ
<laughs> ลุงตะวันเนี่ยเก็บไปเผื่อมันอยู่
เออ
ทำงาน
เหรอ
แถวบ้านพี่นั่นแหละแต่ไม่ได้เจอกัน
โอ้ย เหรอ
<laughs> ทำงานร้านนวดที่เนี่ยตรงเนี้ยตรงดามันตรงเนี้ย
คุยตลก เหรอ
อ่า
โอ้เหรอเขานวดเหรอ
อ่า
อืม
ร้านนวดแต่ก่อนก็ทำความสะอาดด้วยกันแต่ว่า มันหมด งานนิดนิดหน่อยหน่อยๆมันส่งไปหลายที่
อืม
ไม่ไหวมันเหนื่อยมาก
ใช่ใช่
ตรงนี้ชั่วโมงตรงนั้น
อ๋อร้านร้านเป็นร้านของตัวเองหรือว่า
ไม่ไม่ร้านร้านร้านของไอ้นิคอน
อ๋อเหรอเออ
นิคอนที่อยู่ดามันนี่แหละ
จ้ะจ้ะเออ
รู้จักไหม
จ้ะรู้จักจ้ะ
อืมนั่นแหละ
อืม
ทำตั้งนาน
โอ้ก็เดินสายนวดหรือเปล่านอนี่ เขาจะเอาค่าแรงเท่าไหร่นอ
ไม่มีเวลาเดิน วันอันนั้นก็ต้องอยู่กับวันหยุดอยู่กับ สามีบางบางครั้ง
อืม อืมเดินสายนวดเอาเองแล้วมันจะได้เงินดีกว่า แต่เขานวดที่ร้านเขาก็ได้สองร้อยเนาะ
อืม
ชั่วโมงละสองร้อย แต่เขาแข็งแรง คนเขาแข็งแรง
อยู่ใกล้แต่ไม่ค่อยได้เห็นนะแต่หน้าร้อนไปหาอยู่ไปเยี่ยมอยู่
อืม
มันก็เขาก็ทำงานนะบางทีเสาร์อาทิตย์เขาก็ทำงาน
อืม
ก็เลย ต่างคนต่างอยู่
แหละทำมาหากิน
อืม
ต่างคนก็ต่างทำมาหากิน มีเวลาให้กันหรอกแข่งเวลาเนาะ
อืม
อุ้ยงามงาม